ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ รีเจ้นท์โฮมวุฒากาศ คอนโดมิเนียม BOI ซึ่งก็คือโครงการคอนโดที่ได้รับการยกเว้นภาษีจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการหันมาทำโครงการขายให้กับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง โดยโครงการนี้อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว อย่างสถานีวุฒากาศเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรจากสถานี ความพิเศษของโครงการคือที่นี่มีราคาเดียวทุกยูนิต ไม่ว่าจะอยู่ชั้นสูงแค่ไหน ก็ราคาเดียว หนึ่งล้านสองแสน บาท โดยพื้นที่ใช้สอยมีขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ตารางเมตรประมาณละ สี่หมื่นหกพัน บาท ถือว่าเป็นราคาต่ำที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆในพื้นที่และทำเลเดียวกัน การตั้งอยู่บนถนนวุฒากาศ ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญอย่างถนนราชพฤกษ์ กัลปพฤกษ์ กาญจนาภิเษก และเพชรเกษม ทำให้สะดวกสบายเป็นอย่างมากในการเดินทาง บริเวณนี้ยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งชื่อดังอย่างตลาดพลู ซึ่งเป็นแหล่งตลาดดั้งเดิม ตลาดที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง และใกล้กับเดอะมอลล์ท่าพระ ซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่สำคัญในย่านนี้ โครงการแบ่งเป็นสองอาคาร รวมห้องพักอาศัยทั้งหมด สามพันเก้าสิบแปด ยูนิต แบ่งเป็นอาคาร เอ จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ยูนิต มี สามสิบเจ็ด ชั้น และอาคาร บี จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ยูนิต มี สามสิบแปด ชั้น และร้านค้าอีก สิบแปด ยูนิต แบรนด์ รีเจ้นท์โฮม ให้วัสดุที่มีคุณภาพเพื่อความคงทนต่อการใช้งาน อย่างลิฟต์โดยสารของทางส่วนกลางก็ใช้ของ โอทิส ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก หรือสุขภัณฑ์ภายในห้องก็ใช้ของเฮเฟเล่ ซึ่งเป็นแบรนด์จากเยอรมัน ห้องตัวอย่างที่พาชมอยู่นี้เป็นห้องที่มีการตกแต่งไว้ก่อนแล้ว แต่ไม่ใช่ห้องที่มีขาย เพราะที่นี่ขายห้องเปล่า ไม่มีการตกแต่ง ส่วนตัวอย่างการตกแต่ง หากดูที่ห้องนั่งเล่น ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควร ถัดไปจะเป็นห้องนอนที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ โดยยังเหลือพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของ หรือโต๊ะเครื่องแป้ง ตัวอย่างการจัดห้องครัวจะมีประตูเชื่อมไปยังระเบียงด้านนอก เพื่อออกมาชมวิวทิวทัศน์ภายนอกคอนโดมิเนียม และนอกจากนี้ยังสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ใช้งานได้อีกด้วย ห้องนี้เป็นเพียงห้องตัวอย่างที่ทางโครงการจำลองไว้เป็นไอเดียให้ผู้ซื้อเท่านั้นนะคะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่มีทั้ง garden jogging track ให้ลูกบ้านได้ออกกำลังกาย พร้อมได้ใกล้ชิดธรรมชาติ มี Energetic Fitness ที่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างครบครัน มี Co-working Space เพื่อรองรับการทำงานยุคใหม่ของลูกค้าที่ทำงานแบบ Work from Home รวมไปถึงสระว่ายน้ำระบบเกลือที่มีขนาด เก้าจุดหก คูณ ยี่สิบสี่ เมตร โดยค่าส่วนกลางของที่นี่จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโครงการ รีเจ้นท์โฮม วุฒากาศ สามารถติดต่อมาทางคอนแทคด้านล่างนี้ได้ และครั้งหน้าทางเราจะพาไปเยี่ยมชมโครงการไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ